นี่คือ ห้า เกมอินดี้คุณภาพโคตรเกินราคาที่คุณต้องลองในปี สองพันยี่สิบห้า เกมที่ หนึ่ง DreadDelusion เปิดมาด้วยเกม อาร์ พี จี สไตล์เรโทรไซสุดลึกลับโลกแฟนตาซีแหวกแนว เนื้อเรื่องเข้มข้นเล่นแล้วอินยิ่งเล่นยิ่งหลอน ราคาแค่ประมาณ สามร้อย เกมที่ สอง Balatro เกมไพ่โป๊กเกอร์ผสม roguelike ที่เล่นแล้วหยุดไม่ได้ จะจัด deck ยังไงให้ boost แต้มได้หลักล้าน แค่ สองร้อย บาท แต่ความสนุกเกินราคาหลายเท่า เกมที่ สาม Crow Country ใครคิดถึงเกมสยองขวัญยุค พี เอส หนึ่ง ต้องลอง บรรยากาศ Silent Hill Resident Evil ไขปริศนาไปพร้อมหลอนแบบคลาสสิก ราคาเบาๆ แต่feeling โคตรใช่ เกมที่ สี่ สี่ The Tormentor เกม อาร์ พี จี สายเนื้อเรื่องเข้ม ฉากหลังคือโปแลนด์ในยุคเก่า ผสมความแฟนตาซีเหนือธรรมชาติ ระบบต่อสู้แบบ Turn-Based และงานศิลป์จัดเต็ม เกมที่ ห้า AnimalWell เกม Pixel Metroidvania ที่ไม่เหมือนใคร เต็มไปด้วยความลับซ่อนอยู่ทั่วฉากบรรยากาศลึกลับน่าค้นหา สายสำรวจห้ามพลาดเด็ดขาด ทั้งหมดนี้คือเกมอินดี้ที่คุณไม่ต้องจ่ายแพง แต่ได้ประสบการณ์ระดับเทพ ชอบเกมไหนหรือมีเกมอื่นอยากแนะนำ คอมเมนต์ไว้เลย ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้า